พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ เช่น งานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ให้ทำด้วยความมีน้ำใจ และความเอื้ออาทร ตลอดปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา กลุ่มโรงเรียนหนองพันทาบัวตูม ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และได้ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีเป้าหมาย มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคม นั่นคือการพัฒนาผู้เรียนระดับก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีคุณภาพ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานของความเป็นไทย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2562 การดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนหนองพันทาบัวตูม โดยการนำของนายเสถียรแก้วมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแก้วพลทอง ประธานกลุ่มโรงเรียน พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารทั้ง 8 โรงเรียน ได้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นไปตามนโยบาย ทั้งตามแนวทางของหน่วยงานต้นสังกัด และแผนงานโครงการของสถานศึกษาที่ได้กำหนดไว้ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลุ่มโรงเรียนหนองพันทาบัวตูม ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถเต็มตามศักยภาพ ทั้งทางด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะ ดนตรี และกีฬา จนปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัลระดับท้องถิ่น ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับชาติ อาทิเช่น ด้านการแข่งขันกีฬา รางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อหญิง การแข่งขันกีฬาฟุตบอลประเภททีมหญิง อายุไม่เกิน 12 ปี ด้านวิชาการ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค ระดับชาติ เช่น การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ระดับประถมศึกษา และรางวัลระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาอีกหลายรายการ เช่น การเขียนเรียงความ กวีเยาวชนรุ่นใหม่ ประเภทแต่งกลอนสี่ การคัดลายมือ โครงงานคุณธรรม การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย เป็นต้น และยังมีรางวัลอื่นๆ อีกหลายประเภท ด้านการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มโรงเรียนหนองพันทาบัวตูมได้ดำเนินการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยการจัดประชุม อบรม สัมมนา พัฒนาความชำนาญในวิชาชีพ ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในรูปแบบต่างๆเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เกิดแก่องค์กรและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป ด้านกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 8 แห่งของกลุ่มโรงเรียนหนองพันทาบัวตูมมุ่งเน้นการบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพนำทักษะกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning การใช้ DLTV DLIT สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงเพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และมีการออกนิเทศติดตามให้คำแนะนำของคณะผู้บริหารในกลุ่มโรงเรียนด้วยการใช้เทคนิค Coaching and Mentoring แต่การดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่องซึ่งส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ระดับกลุ่มในปีการศึกษา 2562 เปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2561 ลดลงร้อยละ 3.86 ผลการทดสอบความรู้พื้นฐานระดับชาติหรือ NT ในปีการศึกษา 2562 เปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2561 ลดลงร้อยละ 11.63 ผลการทดสอบด้านการอ่านหรือ RT ในปีการศึกษา 2562 เปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2561 เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.56 ซึ่งจะถือเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ทั้งคณะผู้บริหารและคณะครูจะได้ร่วมแรงร่วมใจเพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษา 2563 ให้เพิ่มขึ้นตามเป้าหมายของสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป ตลอดระยะเวลาการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในด้านต่างๆทำให้เราชาวกลุ่มโรงเรียนหนองพันทาบัวตูมมีความภาคภูมิใจที่โรงเรียนในกลุ่มได้มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการอ่านออกเขียนได้การผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสถานศึกษาได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยและโรงเรียนนำร่องรับการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนหรือสมศ.โดยมีผลการประเมินระดับดีมากทุกมาตรฐาน การพัฒนาด้านชุมชนและสังคมเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่จะต้องส่งเสริมผลักดันให้ชุมชนทั้งสองตำบลได้แก่ตำบลหนองพันทาและตำบลบัวตูมให้มีการพัฒนาทั้งทางด้านกายภาพวิถีชีวิตของประชาชนตลอดทั้งการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชุมชนท้องถิ่นโดยการร่วมแรงร่วมใจของหน่วยงานหลักในการพัฒนาคุณภาพทั้งสองตำบลคือองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพันทาและองค์การบริหารส่วนตำบลบัวตูมที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนอย่างดียิ่งในการส่งเสริมและพัฒนาชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่ดังกล่าวอันจะก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป ในปีการศึกษา 2563 ด้วยพลังของพวกเราชาวหนองพันทาบัวตูมทั้ง 108 คน พร้อมแล้วที่จะบ่มเพาะต้นกล้าทั้ง 1,445 ต้น ให้มีความแข็งแรง เจริญงอกงาม ผลิดอกออกผล ร่วมกันสร้างโลกใบนี้ให้สวยงาม ด้วยการมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดของตน และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ด้วยความมุ่งหวังและตั้งใจตามวิสัยทัศน์ที่ว่า หนองพันทาบัวตูมรวมพลัง มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้เรียนถึงพร้อมด้วยทักษะศตวรรษที่ 21 สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย